สวัสดีครับ เจอกันช่วงเช้าอีกแล้วครับผม กับบรรยากาศสบายๆช่วงเช้า เผอิญเห็น เพื่อนบ้านเขามาใส่มองหาปลาครับก็เลยถ่ายลงคลิปหน่อยครับผม ก็บรรยากาศช่วงเช้าครับผมอยู่หน้าบ้านนี่แหละครับ บ้านสวนนี่แหละครับ ไม่ได้ไปไหนไกลครับผม เพราะช่วงนี้น้ำเยอะมากครับ มีน้ำก็มีปลา ให้ชาวบ้านจับกินกันครับ หาอยู่หากินแบบบ้านๆครับผม น้ำลดไปนิดเดียวเองครับผม อาทิตย์หนึ่งแล้ว ช่วงนี้ฝนจะตกวันเว้นวันครับ แต่ตกแรงบ้าง เบาบ้าง ตกไม่ ไม่นานครับ ถ้าตกนานนี่โอ้โห ท่วมหมดเห็นหลายจังหวัดเลยครับ ช่วงนี้น้ำจะท่วมกันเยอะ ดีแถวบ้านผมน้ำก็ไม่ถึงจะท่วมครับ แต่น้ำขังนานครับ มาแล้วก็อยู่เลยครับ อยู่อย่างเงี้ย ระบายช้า ดูผักกระเฉดสิครับ สวยงามมากเลยครับ ขึ้นเองธรรมชาติครับ หรือมีคนเอามาทิ้งไว้ แล้วก็เขาจะแตกเองครับ ดูสิ เนี่ยไม่มีใครเด็ดไปกินเลยครับ คนแถวบ้านผมเขาไม่ค่อยมีคนกินหรอกมั้งครับ ไม่ค่อยมีคนเด็ดไปกินเลยครับเนี่ย ดูบรรยากาศช่วงเช้ากับวิถีชีวิตครับ หาอยู่หากินดูฝนกำลังจะมาอีกแล้วครับผม ที่จริงอยากพูดเสียงสดครับ เผอิญเสียงเพลงเข้าครับผม อยากปล่อยเสียงสดมากเลย จะได้บรรยากาศมากครับ แต่เผอิญมีข้างบ้านเขาเปิดเพลงเสียงดังครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเขาจะได้ปลาหรือเปล่าครับ ผักกระเฉดสวยจริงๆครับเนี่ย น่าเด็ดไปผัดน้ำมันมากเลยครับ
อะ
กำลังแตกยอด ฝากติดตามด้วยครับผมหนุ่มสุรินทร์พออยู่พอกินฝากกด
เนี่ยมันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่ในต้นกระเฉดเนี่ยเต็มเลย
Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยครับชมบรรยากาศช่วงเช้าครับผม ภาวนาให้ฝนหยุดสักสองสามวันครับผม ให้น้ำมันลดลงกว่านี้ครับ กลัวฝนจะตกมาซ้ำอีก <laughs> เดี๋ยวจะไปดูเขาได้ปลาหรือเปล่าครับผม น้ำก็ไหลไปเรื่อยครับ เขาใส่ท่อไว้เล็กครับ ทำถนนแล้วก็ฝังท่อไว้เล็ก รูมันเล็กก็เลยระบายช้า แต่ก็ระบายไปเรื่อยๆ <laughs> วิธีเอาน้ำออก <laughs> จากรองเท้าบูท เท่มาก ดู ออพอได้กินอยู่ครับผม
เออ ขาว
ก็ช่วงนี้หมูเห็ดเป็ดไก่แพงครับผม
อืมพอได้อยู่
พออยู่พออยู่
ได้กินอยู่
ได้มื้อหนึ่งครับ หาอยู่หากินแบบบ้านๆครับ ก็เดี๋ยวไปชมที่สวนหน่อยครับ
อืม
บรรยากาศช่วงเช้านี่ดีจริงๆเลยครับ ดูน้ำไหลเข้าสวนสิครับ ผ่านสวนตลอดเลยครับ ต้นไม้จะตายหมดอยู่แล้วครับผม ถ้าฝนสองสามวันนี้ถ้าฝนไม่หยุดนี่
เออลื่น
โอ้โห ต้นไม้น่าจะตายไปหลายต้นครับ น้ำไหลแรง ก็อยู่ได้เป็นบางต้นครับ บางต้นเขาชอบน้ำเขาก็อยู่ได้ครับ ต้นกล้วยน้ำว้านี่ถ้าอยู่นานๆก็อาจจะตายได้ครับ ถ้าน้ำขังนานๆ บางต้นใบเขาก็เริ่มเหลือง ดูน้ำยังเยอะอยู่เลยครับผมหญ้าก็ยาวไวไว ต้นแคก็ตายไปแล้วครับ เรียบร้อย จมน้ำนานตายเรียบร้อย ต้นกล้วยก็เริ่มเหลือง เนี่ยอย่างไม้พวกนี้ก็ขึ้นเองธรรมชาติครับผม ก็ปล่อยเขาอย่างเงี้ย ตัดแต่งเอา เป็นไม้ขึ้นเองธรรมชาติครับ เขาก็อยู่ได้ หญ้าก็ยาวขึ้นไวมากครับ เวลาเจอน้ำหญ้าเขาจะยืดยาวไวเลยครับ อีกหน่อยต้องซื้อเรือมาแทนรถแล้ว ดอกไม้ก็สวยครับ ได้น้ำดี แต่หญ้ายาวไวมากเลยครับผม ดูหญ้าคลุมไปหมดเลย พืชบางชนิดชอบน้ำเขาก็อยู่ได้นะครับ บางชนิดเขาก็ตายไป เจอน้ำเยอะ ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับผมกับหนุ่มสุรินทร์พออยู่พอกิน ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็ ถ่ายคลิปก็อยู่รอบบ้านนี่แหละครับผม <laughs> อยู่กับท้องนาท้องไร่อยู่กับสวน ช่วงนี้เข้าสวนไม่ได้ครับผม ปลูกพืชผักยังไม่ได้ครับ เพราะน้ำยังไม่ลดเลยครับ น้ำมาเยอะเกิน ก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชม